พามาดูวัวที่มีการไถ่ถอนเนาะ ไถ่ชีวิตโคกระบือนะครับ อยู่ มาฝากเลี้ยงไว้ที่ อำเภอไพรบึงนะครับ ประมาณ50กว่าตัวนะครับ วัวที่สวยนะครับ เป็นวัวในโครงการของสมเด็จย่านะครับ นี่น่าจะเป็นชาโลเล่ เลือด ชาโลเล่ตัวนั้นแม่ พันธุ์ไทยใหญ่ตัวนั้น วัวชาโลเล่นะครับตัวนี้ วัวที่นี่มีประมาณ50ตัวนะครับ เป็นวัวในโครงการของสมเด็จย่า ที่มาไถ่ชีวิตแล้วมาให้ ชาวบ้านเลี้ยงกันนะครับ เลี้ยงอยู่ข้างคอของพ่อ ที่อยู่ สวนฟาร์มโกโก้ก็เลยขอเขามาถ่ายอนุญาตเขามาถ่ายนิดนึงเป็นพี่น้องกันครับ เอาลุกลุกลุก ตัวนี้บารามันแดงนะครับ น่าจะเป็น ชาโลเล่นะครับ ส่วนนั้นเป็นน่าจะเป็นวัวไทย วัวแดงไทย ไทยกลาง วัวแดงไทยกลางครับ พามาดูนะครับวัวมูลนิธิ เป็นมูลนิธิอะไรของป่าเนี่ย ของวัว
สมเด็จย่านั่นแหละ
สมเด็จย่าเนาะวัวที่เขาไถ่มาฝากเลี้ยงไถ่ชีวิตโคกระบือ
ของพระเทพ
ของพระเทพครับ แต่ก่อนเป็นของสมเด็จย่าพระเทพเขาไถ่แล้วก็มาให้ชาวบ้านเลี้ยง ไถ่ชีวิตโคกระบือนะครับ เขาเป็นสัตว์ใหญ่นะ อันนี้สวนของ ที่เรามาดูโกโก้กันนะครับติด ตัวนี้เป็น บาซินตัวนี้บาซินแดงครับ ตัวนู้นชาโลเล่ฝั่งนู้นชาโลเล่ สามตัว โอ้ยตัวเล็กก็มีลูกด้วยนะครับ รีวิววันนี้ไม่ใช่มารีวิวเรื่องขายวัวนะครับพามาดูมูลนิธิของพระเทพนะครับ ที่อยู่อำเภอไพรบึง เอามาให้ชาวบ้านเลี้ยง ที่ไปถ่ายทอดถ่ายออกจากโรงฆ่าสัตว์นะครับ มันก็มีอีก คนที่รับเลี้ยงนะครับอันนี้น่าจะเป็นลูก แม่ลูกครับ